ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่
ตลาด
เซวันค่ะ
ตลาดเซฟวันโคราชนะคะ วันนี้เราจะมาช้อปปิ้งช็อปเสื้อผ้าในงบไม่เกิน 500 บาทนะคะ ดูว่าใครจะทำสถิติได้ดีที่สุดไปเริ่ม
ตรงนี้เราจะไปไหนอ่ะ
เพราะหน้าเราไม่เหมือน
สิ่งเนี้ย
มันมีรถ
มีรถเพราะมันใหญ่มากนะโจ้
แสดงว่ามันใหญ่มากเลยมึง
กินน้ำขอกินน้ำ
ดูดิ20 บาทเองอ่ะ
ค่ะแล้วก็สวยนะคะแล้วใหม่
นิวเริ่มแล้วเริ่มเลยเริ่มเลย
ต้องเปิดตารางไหมต้องเปิดตาราง
อุ้ยอยากได้อันเนี้ย สวยมากเลย และฝนก็กำลังจะมาเริ่ม ในนี้101
ตอนแรกคุณซื้อไปกี่
ตอนแรกแกซื้อไปตัวเดียว20 บาท
ตอนแรก420ก็เป็น440 บาท
มีอีก60 บาท นี่ค่ะ เซฟวันกลางคืน ใหญ่มาก มียาวไปสุดนู่นประมาณ 5-6 อัน เหนื่อยมากดูหน้าสีก็คือคุยของ
จริง
มันใหญ่มากอะดูกันว่าแต่ละคนได้อะไรกันเริ่มที่คุณกิฟต์ก่อนเลยจ้า
ก็
ใครจะชนะ
เสื้อตัวที่หนึ่งตัวนี้ราคาตัวนี้ราคา
ตัวนี้ราคา
20 บาท
20 บาท เสื้อสีขาว40 บาทซื้อแล้วเดียวกูอ่ะ40 บาท
แล้วก็กางเกงค่ะ
กางเกงนี้อุ้ยสีสวยมาก
สูง
ทรงสูงทรงสวยเวอร์
คือราคาเต็มมัน390ต่อราคาเขา
เหลือ
380
380 บาท
แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือแบบเห็นแล้วนางตะโกนเรียกค่ะบอกว่ากิฟซี่
ก็ตะโกนออกมาเลยว่ากิฟซี่
สวยมากเป็นเดรสแบบนี้นะคะ
เท่าไหร่คะ
200
200 บาท
นี่สรุปกิฟซี่ใช้ไป640
640 บาท
เกิน
ต่อไปคุณพนพรเน่
สำหรับพนาพรนะคะพนาพรเนี่ยเป้าหมายก็คืออยากจะได้เสื้อสัก2ตัว และเราไปร้านแรกเราก็จบที่2ตัวพอดีนะคะตัวที่1นะคะอันนี้คือกิฟซี่หยิบให้แล้วบอกว่าเป็นดิฉันมากๆ
ราคา
ตัวละ20 บาท
20 บาทก็อีกตัวหนึ่ง
ตัวที่2นะคะตัวนี้กิฟซี่ก็หยิบให้เหมือนกันร้านเดียวกันราคาเดียวกันค่ะ
20 บาทเป็น40 บาทแล้วค่ะ
ต่อไป
นี่ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ค่ะเป็นกิฟติดผมนะคะเนี่ยติดไปแล้วนะคะ
น่ารักมาก
อันนี้มีทั้งหมด4อันแผงเนี้ย25 บาท
ค่ะเป็น
ใช่เป็น 65แล้วอันนี้นะคะก็คือเป็นกระเป๋าที่ได้มาอันนี้ซื้อมาเพราะว่าสีมันน่ารักแล้วก็ทรงมันแปลกนะคะร้านเนี้ย3ใบ50
65
บาทดิฉันได้มา2ใบนะส่วนอันนี้นะคะเพื่อนก็เชียร์ให้ซื้อเพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกระเป๋าน่าจะเป็นกระเป๋าที่เขาแถม
ขายเครื่องสำอาง3ใบ50 บาทรวมกับของดิฉันด้วยอีกใบหนึ่งก็คือ3ใบก็ตีไปประมาณ17 บาท
ฉันนะคะทั้งหมดรวมไปประมาณ105 บาทค่ะ
105 บาท อ่ะ มาจบที่
ฉันได้สี่ชิ้นเองอะ
Jell Story นะคะ Jell Story นะคะ มาที่ร้านแรกเลยที่เราไปดูกันก็คืออันนี้คุณกิฟซี่เขาเลือกให้ อันนี้เท่าไหร่วะ
กูอีกแล้ว
20 บาทนะคะ น่ารักมาก มีความเป็นลายคราม
เออ
นะคะ แล้วก็ร้านที่ 2 เป็นร้านที่ก็คุณกิฟก็ช่วยเลือกนะคะ
Made Indonesia กูอีกแล้ว
แต่ร้านนี้ก็คือเป็นเชิ้ตขาวเพราะเราอยากได้ชุดแบบ
ข่าว
everyday look
อันนี้เท่าไหร่คะ 40 บาทบวกไปค่ะ
40 บาทค่ะ บวกแล้วก็ไปเจอกางเกงร้านแรก
ร้านเดียวกัน
เออร้านเดียวกันแต่อันเนี้ย60 บาทนะคะ เอาไว้ใส่แบบdaily use ใดๆ ไปทำงานก็ได้
เออ
นะคะ แล้วก็เป็น dress อันนี้ recommend มาก
สวย
อันนี้คือสวยจริง
สวยมาก
ใส่ได้หลายโอกาสด้วย
เนี่ยอันนี้ 100 ตีไป 160 บาท นะคะ
160 บาทค่ะ
แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ มีกระเป๋าที่บอกว่ากับคุณนิวด้วยตีไป 17 บาท แล้วสุดท้ายก็คืออยากได้ที่คาดผม 70 บาทเลยเอ่ยนะคะ
บวก
จะใส่ได้ไหม Jell Story นะคะ รวมไปทั้งหมด
ตึ้ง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 
367 บาทเท่านั้นค่ะ
367 บาท
ค่ะ ก็คือคนที่แพ้ challenge นี้ได้แก่
คุณกีฟ
กี
ฉันเฟลค่ะ
เฟลค่ะ แต่คนที่ชนะที่สุดคือ
อีนิว number one
อีนิวนะคะ
105 บาท
105 บาท
กี่ชิ้นคะ
ค่ะ
ค่ะ
ห้าชิ้น
ห้าชิ้น 105 บาท
5 ชิ้น 105บาท
ก็ได้หกชิ้น 367
6 ชิ้น 367 บาท
กูได้น้อยสุดเลยแพงสุดเลย
อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ยังไงก็ไปตามดูช่องของเราได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นช่องของคุณกลิปกิฟซี่ใน TikTok ได้ตรงนี้ข้างล่าง
คุณนิวด้วย
โอเค ขอบคุณนะคะวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ